โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในเกม Blade and Soul นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรามากับคลิป ห้า เหตุผลทำไมที่คุณควรเล่น Blade and Soul นั่นเองนะครับผมสำหรับอันดับแรกเลยก็คือเกม Blade and Soul นะครับผมเป็นเกมที่เรียกได้ว่ามีภาพสวยงามมากถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเก่าแล้วก็ตามแต่ว่าภาพนี้ไม่เก่าเลยครับนี่ลองสังเกตดูโหเอฟเฟกต์ที่ต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากครับผมนี่อย่างเช่น ตรงนี้ผมก็เป็นแถวแถวบริเวณ ทุ่งนาขั้นบันได นี่ครับก็เรียกได้ว่ามี <laughs> ต้นเมเปิลอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหมภูเขาอย่างสูงอย่างสวยเลยครับแล้วก็รวมถึงพวกสิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนี่ไม่ใช่แค่เป็นพวกสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะครับนี่ก็จะมี ที่โปรยน้ำมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเปลี่ยนฉากนะครับจะมีบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะมีหมอกควัน <laughs> หมอกจางๆและควันนะผมก็เป็นอะไรที่สวยงามมากครับสำหรับแมปตรงนี้นะครับผม บรรยากาศต่อไปนะครับก็เป็นบรรยากาศตรงแถวแถวหน้าผาริมทะเลนะครับนี่คือเรียกได้ว่า ภาพสวยแบบผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ก็ว่าได้สำหรับเกมออนไลน์ในประเทศไทยนะผมนี่ <laughs> มีปากปลาฉลามด้วยซึ่ง สำหรับภาพนี่ยังไม่รวมถึง เอ็น พี ซี ที่ทุกตัวมีเสียงพูดนะครับสามารถคุยตอบโต้กันได้แต่ว่าเป็นภาษาเกาหลี <laughs> เราฟังไม่ออกแน่นอนครับแต่ว่าตัวละครมี character ชัดเจนมาก ก็รวมไปถึงเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องสำหรับ Blade and Soul นี่ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมากแต่ก็ไม่อยาก spoil แล้วกันก็ใครที่เคยเล่นแล้วก็ skip ในเรื่องผมแนะนำให้เล่นตัวใหม่อันนี้ <laughs> แนะนำนะครับผมเพราะเนื้อเรื่องสนุกจริงๆมีซึ้งมีฮามีมุก <laughs> บางทีมีฉากกับตุ้งแช่ตุ้งแช่แบบผีก็โผล่ด้วย <laughs> โอเคครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะครับกลาง หุบเขาเป็นน้ำตกนี่หลายคนคงน่าจะเคยมาถ้าใครเคยเล่นนะครับตรงนี้ก็เป็นสถานที่ตีบอสกบนั่นเองสวยงามมากครับผมชอบตรงนี้มากเลยนะ โอ้โหดูดิมีบอสกบแล้วก็กบน้อยอยู่ครับนี่อยู่กลางหุบเขาเลยสำหรับที่ต่อไปก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมก็เป็นหุบเขาแหละแต่ว่าเป็นแม่น้ำริมแม่น้ำนี่ ก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่มากครับตรงนี้แล้วก็มีเมฆหมอกเต็มหมดแล้วก็มีหุบเขาด้วยเดี๋ยวเราจะลองปีนขึ้นไปดูข้างบนนะผมว่าจะเป็นอย่างไรนี่เออเก้าหมื่นลี้นะครับผมกระโดดขึ้นมา <laughs> ต้องบอกว่าสวยงามจริงครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไม่มียังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพื้นที่สวยๆยังมีพื้นที่หลอนๆสำหรับคนที่ชอบแนวสยองขวัญด้วยอย่างเช่นตรงนี้ครับเป็นสุสานบ้านร้างซึ่ง map ตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับผมเป็น dungeon ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่นะแต่แอบมาส่องสวยมากเลยครับเนี่ยดูดิ น่าจะเป็นสุสานร้างหรือเป็นวัดหรือเป็นพระราชวังอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมนี่ โอ้สีแดงแล้วฉานมีไฟด้วยนะ <laughs> อยากเข้าแล้วว่าสวยมากเลยครับตรงนี้ แล้วก็ที่ต่อไปนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็น พระราชวังซึ่งน่าจะโดนทำลายเอาผมไม่ spoil แล้วกันจริงๆมันมีในเรื่องครับสำหรับวังนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าฉากต่างๆนี่อลังการงานสร้างไม่ใช่แต่เพียงพวก cutscene อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าแค่แบบเปลี่ยนฉากนี้ก็สวยแล้วเนี่ยครับผมเก้าหมื่นลี้อืมตั้งจิตขึ้นมาแล้วก็กระโดดเข้าไปอือ <laughs> โอ้โหยังสวยเลยครับแล้วเราก็มาโผล่ที่ข้างในครับซึ่งบอกเลยว่าอลังการและหลอนมากอ่ะ น่ากลัวมากครับผมตรงนี้เกมนี้ก็จะมีการสลับอดีตด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสวยงามของภาพเกม Blade and Soul นะครับผมสำหรับระบบต่อไปที่เราจะไปดูเราจะไปพูดถึงเรื่องระบบของชุดแต่งกายหรือว่าพวกชุดแฟชั่นอะไรในเกมนะครับนี่ก็เกม Blade and Soul นะครับก็จะมีชุดแฟชั่นที่ต้องบอกเลยว่าหลากหลายมากๆครับเป็นร้อยๆชุดเลยถ้าเกิดว่าชุดในเกมนะสำหรับใครที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่สายเติมเงินก็เนี่ยครับชุดก็จะมีเยอะแยะเลยสามารถหาได้ง่ายจากในเกมนะครับพวกชุดอะไรพวกนี้ ก็ไม่ต้องไปเติมเงินให้เสียเงินก็ได้เพราะว่าจะมี drop จากบอสมี drop จากกล่อง monster ทั่วไปก็ drop ครับผมพวกชุดอะไรพวกนี้ก็จะมีแค่บางชุดที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแต่บางชุดก็ต้องหาจากกิจกรรมเช่นชุดหมวกแกะแล้วก็ชุดพวกนี้นะครับผมก็ต้องดูอันนี้ก็เป็นชุดจากกล่องสุ่มซึ่งผมก็มีอยู่บ้าง <laughs> โอ้โหเนี่ยครับผมแต่ละชุดก็จะสวยแตกต่างกันไปครับแล้วแต่คนชอบนะมีหลายแนวแนวเซ็กซี่ก็มีครับผม แนวแบบว่าหวานๆก็มีไม่โป๊เกินไปก็อันนี้ก็เป็นชุดชุดฝ่ายนะครับผมชุดฝ่ายนี้ก็สามารถหาได้โดยการทำสงครามฝ่ายซึ่งผมไม่มีอันนี้เป็นชุดเติมครับได้จากกิจกรรมนี่นี่ชุดจากกิจกรรมครับผมซึ่งบอกเลยว่ากาชาหาโคตรยากหมดไปหลายพันบาทผมยังไม่ได้กาชาสักตัวเลยครับหมดไปหลายๆร้อยกล่องแล้วว่า <laughs> อันนี้เป็นชุดสืบราชการลับสวยมากนะก็ต้องไปหาฟาร์มครับมี drop ในเกม ก็ ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นชุดจากกล่องอ่าไลแคนสีฟ้าจากบอสหมา ก็เนี่ยครับหมวกต้นไม้หาได้ง่ายครับพวกบอสตาม map แล้วก็บอสใน dungeon อะไรพวกเนี้ยครับก็ <laughs> สะสมได้จริงๆผมมีซ้ำเยอะมากนะพวกชุดอะไรพวกนี้แต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้จะไปขายหรือเปล่าครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องชุด โอเคสำหรับเหตุผลข้อต่อไปนะครับก็คือ dungeon นะครับมีความหลากหลายมากและไม่จำกัดการลงดันในแต่ละวันก็สามารถฟาร์มหาของมาทำอาวุธเก่งๆอาวุธเทพๆไปได้เต็มที่เลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นกองรบนาเคนนะครับจะไม่ผิดก็จะเป็นดันของบอสโพพารันหรือว่าที่คนเรียกกันว่ามิกุนั่นเองก็สามารถมา เยี่ยมเยือนกันได้ครับก็จะมีบอสนี่เยอะมากเลยครับถ้าเกิดว่าลงคนเดียวนี่ผมแนะนำว่า <laughs> ควรจะลงเป็นตี้นะถ้าเกิดว่าไม่เก่งพอเพราะว่าการลงคนเดียวนี่มันยากจริงครับแต่ว่าก็เป็นอีกอ่าทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่ไม่อยากไปแย่งของไม่อยากไปแย่งประมูลกับใครนะครับก็สามารถเข้ามาลงคนเดียวได้อย่างนี้นี่ไงก็จะมีฉากสวยๆผมแต่ละ dungeon ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปแต่ละ dungeon นะครับนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กับบอสโพวารันซึ่งผมบอกเลยว่าครั้งแรกที่ผมเข้ามานะผมใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับในการกำจัดบอสอันนี้แค่ตัวสุดท้ายนะครับตัวแรกๆนี่ไม่นับเพราะว่ามันหายตัวได้ไงแล้วผมเล่น assassin เราสามารถหายตัวไปตีข้างหลังเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าเล่นได้ง่ายครับสำหรับใครที่ไม่ชอบ step อะไรมากมายนะครับสำหรับการลง dungeon นะแต่ว่าหลังๆ dungeon ที่มีสีม่วงนี่บอสจะมองเห็นแล้วครับบอสใหญ่สุดอย่างเช่นอ่าโพวารันตัวนี้ครับผมเราก็ต้องใช้ step แล้วก็ศึกษาการโจมตีการออกท่าทางของบอสครับผมเพื่อมาหลบหลีกให้ได้อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับผมก็ นี่อืมเขากำลังยิงปืนแล้วก็อ้อมมายิงด้านหลัง <laughs> อ้อมไปตีด้านหลังครับผมก็สังเกตดูท่าทางดูมือให้ดีแล้วก็ใช้ skill หลบให้ดีครับเนี่ยครับเราก็สามารถสู้บอสได้อย่างเออมันก็ไม่ง่ายนะ <laughs> แต่ตอนแรกนี้ถ้าเกิดเราไม่หัวร้อนแล้วเลิกไปกลางคันนี่ก็นั่นแหละครับเป็นอะไรที่ฝึกสมาธิฝึกความอดทนได้ดีครับผม นี่เราก็พ่นพิษใส่มันครับเออหลบได้ครับเวลาเขายิงเราก็กระโดดหลบไปหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มี skill หลบเยอะนะเพราะว่าบางทีตีบอสแล้วลงเมนตี้อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้ไงสารภาพตามตรงผมแทบไม่ได้ใช้เลยครับ skill หลบบอสแล้วพวกนี้ผมตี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 รัวๆ <laughs> แล้วก็เนี่ยครับผมบอสมิกูก็จะมี skill อย่างเช่นนี้ระเบิดตัวออกมาแล้วก็ใช้ skill หลบไปได้ครับผมไม่จำเป็นต้องไปอะไรมากมายเลยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ยากจริงก็คือหอคอยมูชินซึ่งนั่นแหละครับยากพอๆกันเป็นอีกหนึ่ง dungeon ที่ยากมาก ตอนนี้ก็ใกล้ตายแล้วสำหรับบอสมิกูนะครับผมเหลือเลขแค่นิดเดียวเท่านั้นแล้วอืมกระโดดหลบมาแล้วก็อีกแค่ทีเดียวครับผมเดินเข้าไปยังไงดีพ่นพิษใส่เรียบร้อยครับผมก็เก็บไปได้แบบชิวๆจริงๆมันก็ไม่ชิวเท่าไหร่นะ <laughs> ใช้เวลานานเหมือนกันนะผมสำหรับบอสมิกูตัวนี้นะครับ สำหรับ dungeon ต่อมานะครับผมก็จะเป็น dungeon ท่าเรือเงาเลือดหรือว่าดันปู่แฮมูจินนั่นเองครับผมซึ่ง dungeon นี้ต้องบอกเลยว่าถ้าลงคนเดียวนี่ยากมากนะเพราะว่าบอสแต่ละตัวนี้มีเลือดเยอะๆกันทั้งนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นครับผมเดี๋ยวเราจะไป เก้าหมื่นลี้กันนี่ครับก็เป็นท่าเรือที่ยามเย็นนะครับตรงนี้เป็นท่าเรือยามเย็นแล้วก็ dungeon นี่จะมีสองแบบก็คือมี dungeon หกคนแล้วก็ dungeon ยี่สิบสี่คนนะครับผมซึ่งก็จะมี quest ประจำวันแตกต่างกันไปนะครับก็แนะนำให้ลงทั้งสองอันเลยเพื่อการหาเงินที่ง่ายนะครับนี่แล้วก็จัดการอาคาร เก้าหมื่นลี้ได้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ชื่อแล้วเห็นนึกว่าตึกโอเคตรงนี้เราก็รอเวลาแล้วก็ทีนี้ผมทำการ เก้าหมื่นลี้ไปเลยอันนี้ผมมาลงเป็นตี้นะครับผมเพราะว่าคนเดียวนี่ไม่ไหวแน่นอนยากและใช้เวลานานมากครับบอสบางตัวนี่ เลือดห้าล้านเลยนี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ เก้าหมื่นลี้มา สำหรับบอสตัวแรกของดันปู่นะครับว่าจะเป็นกรามพิฆาตครับตัวแรกเป็นกิ้งก่า <laughs> ไม่ใช่มันคือคล้ายๆกับไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ครับผมแต่ว่าไม่ค่อยเก่งครับตัวนี้มีเลือดแค่ล้านเดียวเดี๋ยวก็ตายแล้วโดนแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วครับผมก็เป็นบอสเริ่มต้นนะครับตัวแรกของดันนี้สำหรับตัวต่อไปก็จะเป็นนี่เลย มังกรสีเลือดแล้วมันมังกรตรงไหนวะเนี่ยมันคือพี่ยักษ์เบิ้มชัดๆเลย <laughs> บอสตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นที่เลือดเกือบเกือบห้าล้านคือเยอะโคตรๆแล้วก็สามารถระเบิดรอบตัวได้ครับแต่ว่าเราทำลมเขาก็จะระเบิดไม่ได้แล้วก็จุดเด่นอย่างคือเขาจะส่งกระแสไฟฟ้าเพื่อเรียกลูกน้องของเขาหรือว่าเครื่องจักรไอ้ฟ้าๆที่อยู่ข้างๆเขาปลุกให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาพัดทำลายเราครับผมก็เป็นบอสอีกหนึ่งตัวที่ฆ่าได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าถ้าเรา stun เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ว่า ข้อเสียมันคือเลือดห้าล้านใช้เวลานานมาก <laughs> โอเคครับผมนี่ก็จะมีการประมูลหลังแบ่งของด้วยก็ผมได้หมดแล้วผมไม่รู้จะเอาไปทำไมครับมันมีของที่ดีกว่านี้เยอะแล้วก็ ผ่านผ่านไปครับแล้วเราก็จะมาเข้าสู่ไฮไลท์ก็คือบอสปู่แฮมุนแต่ก่อนหน้านี้ก็ขอ <laughs> กินซาลาเปาก่อนเพราะว่าเลือดลดไปค่อนข้างเยอะครับผมก็นั่งพักก่อนก่อนลุยกับปู่ผมขาวคนนี้นะครับผมนี่ก็นั่งกินซาลาเปาเป็นหมู่คณะเลย <laughs> โอ้แล้วเพื่อนเปิดไปแล้วนี่พุ่งเข้าไปเปิดก่อนเลยครับก็แฮมูจีนนะครับเลือดเกือบสองล้านก็เป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะฆ่าง่ายถ้าเกิดเรามาลุมแต่ถ้าคนเดียวนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเราต้องอ่าน skill บอสให้ถูกครับผมแต่อันนี้ผมก็ยังอ่านไม่ถูกยังเจ็บตัวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> ใกล้ตายแล้วครับโอ้ยแฮมูจินนี่ครับผมก็มีการจะเบ่งพลังจริงถ้าเกิดว่าเราสังเกตแอนิเมชันบอสดีๆแล้วก็จะสามารถหลบได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับแต่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องผมไม่ค่อยได้ลงไงแล้ว โอ้ยจะตายแล้วต้องออกมาตั้งหลักก่อนแล้วกินยาเข้าไปอะผมยาแคชยานี้ได้มาจากการชปองล้วนๆเลย แล้วโดนยกลอยครับผมปูแล้วตรงนี้ระเบิดจะตายไหมเนี่ยเราโอ้ติดลมครับผมผมไม่มีแถบมาด้วยก็เรียบร้อยไป <laughs> โอ้ตายเลยอ๋อเพื่อนก็ตายเอาไม่ตายครับโอ้ มีผมคานเป็นหมาอยู่คนเดียวเลย <laughs> โอ้แล้วก็มองดูบอลที่กำลังตายแต่ว่าคนตายนี่ได้ item นะครับสามารถประมูลกับเพื่อนได้นะ นี่แล้วก็ ดูครับผมว่ามี item อะไรบ้างก็เอาไปสามารถเอาไปอัปเกรดอาวุธอะไรพวกนี้ได้ครับผมก็ต้องแย่งกันใครมีเงินเยอะก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ราคามันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับมันก็ราคาตายตัวแหละถ้าเกิดว่าเกินจากจุดที่ เป็นมาตรฐานเขาก็ไม่ค่อยซื้อแล้วแล้วนี่ครับนั่งสมาธิเพื่อเราก็กดเลขหนึ่งซี่นี่แล้วก็ชุบชีวิตกันได้ครับ <laughs> ก็ชุบมาให้ยืนเล่นนั่นแหละนี่เขาก็มีการรับ quest ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรม ผ่าน dungeon นะครับวันหนึ่งก็ได้ประมาณถ้า ถ้าผมจะที่น่า ห้าสิบหรือเจ็ดสิบเหรียญนี่แหละครับก็เอาไปแลก item ต่างๆได้นะครับก็สำหรับข้อต่อไปนะครับผมก็การ พี วี พี นั่นเองเกมนี้นะครับเกมการ พี วี พี เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะว่าใช้ step ใช้ฝีมือล้วนๆทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดคนที่แบบว่ามีเงินเยอะหรือว่าเติมหนักๆก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากใน พี วี พี เพราะว่าทุกอย่างเท่ากันหมดจะมีความแตกต่างก็แค่ skill ที่จัดมากับอาชีพที่ไม่เหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง Assassin คนเล่นเยอะมากครับ <laughs> ก็หายตัวได้แหละข้อดีของเขาครับแต่ว่าข้อเสียคือเปราะมากแล้วก็สามารถ combo ให้ตายทีเดียวได้นะนี่ครับผมก็สามารถ stun ได้เกมนี้ถ้าเกิด stun แล้วเราไม่มี trap นี่เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโดนจับขึงเข้าไปหึงแล้ว โดนใส่ combo ครับแต่ว่าข้อดีของเกมนี้ที่ผมคิดว่านะก็คือถึงแม้ว่าเราจะเสียเปรียบแค่ไหนแล้วเลือดเราจะลดไปเยอะแค่ไหนเราก็สามารถทำ combo จนอีกฝ่ายตายได้ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายเลือดเกือบเต็มก็ตามครับเนี่ยครับก็จับ stun ไปเรื่อยแต่จริงๆผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ คนเก่งนี่เขาโหดกับผมเยอะครับนี่ก็ลุมขึงอยู่ฝ่ายเดียวครับ ก็มี skill หลบหลีกอะไรมากมายครับผมแต่ทางให้ดีควรจะ stun เขาแล้วก็ค่อยตีแหละ <laughs> เขาถึงจะทำอะไรเราไม่ได้แต่ก็ต้องระวัง skill สวนกลับด้วยนะครับเพราะว่ามีตัวที่สามารถสวนกลับได้เยอะเลยในเกม Blade and Soul นี้นะครับโอ้แล้วผมโดนล้มไปจะตายไหมค่อนข้างสูสีครับตรงนี้ยังไงเรียบร้อยเย่ชนะไปแล้วครับผมก็ map แต่ละ map ก็จะแตกต่างกันไปก็จะมีทั้งหมดสอง map นะครับ map พี วี พี ก็จะมีใน indoor กับ outdoor อย่างนี้นี่เองบน สนามลอยฟ้าเลยและเกมนี้ก็ยังมีโหมดสามต่อสามที่สามารถช่วยได้ช่วยเพื่อนกันได้นะครับผมคือ พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งแหละแต่ว่าถ้าใครตายก็เกิดลงมาใหม่อะไรเงี้ย คนตายแล้วก็นั่งดูเพื่อนเล่นไปครับ <laughs> นี่ก็จะมี skill ลำแสงสีขาวนะครับผมจากนินจา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน skill อะไรแต่ผมโดนบ่อยมากครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาโดนผมเหมือนกันหรือเปล่านะ <laughs> นี่ครับผมก็เน้น stun ให้บ่อยๆโอ้แต่ผมกด skill พลาดแล้วตรงนี้ นี่ครับแล้วล้มอืมกระโดดเข้าไปงับ งัดอืมหักคอครับผมเป็น combo จริงๆเขามี combo นะครับสำหรับ assassin นี่คือทำให้ตายได้เลยถ้าเกิดว่าเขากด tab หรือว่ากด skill หนีไปแล้วนะ เราก็สามารถ combo เขาให้ฆ่าได้ง่ายๆครับนี่ก็จะตายแล้วแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าอืมโดนเตะเข้าไปเรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ พี วี พี นะครับผมสำหรับข้อสุดท้ายก็คือเกมนี้นะครับมีตัวละครที่หลากหลายมากแล้วก็มีชุดที่แตกต่างกันมากอย่างเช่นคนนี้ครับน่ารักมากนี่ก็ตัวอย่างใหญ่อย่างเท่ผมสองสีก็มา คนนี้ก็โอ้โหแต่งตัวได้เท่มากครับคนตะกี้นี่นี่ซามูไรหนุ่มหืมอย่างหล่อเลยครับแต่ละคนผมมั่นใจว่าแทบไม่เหมือนกันทุกคนแน่นอนสำหรับการแต่งตัวแล้วก็หน้าตาต่างๆครับเนี่ยครับ ก็จะแตกต่างกันไปก็เป็นจุดเด่นในเกมนี้ก็ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นเกมแต่งตัวขนาดย่อมๆเลยก็ว่าได้เอ้ยอันนี้ เอ็น พี ซี หรือเปล่า <laughs> นี่น้องแมวก็แต่งตัวได้ด้วยนะใครเล่น Summoner นะครับก็สามารถแต่งตัวให้แมวของตัวเองได้นี่หูอย่างเท่เลยอ่ะ ตัวเล็กนี่โคตรเท่เลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนี่อันนี้ก็เป็นชุดแฟชั่นนะครับผมก็สวยมากดูหรูหราในระดับหนึ่งนะครับผม ไต่กำแพงได้ด้วยตรงนี้นี่ โหตัวยังใหญ่แล้วครับคนนั้นเออเออคนนี้นี่น่าจะเป็นหูนักรบ Blade Master โคตรเท่เลยครับอันนี้ก็เป็นสาวหมวยก็เป็น Blade Master อีกแล้ว <laughs> กลับมาดูอีกทีนี่นี่โหตาตีมากเลยง่วงหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับโอ้ตัวโอ้โหตัวเล็กจิ๋วมากครับคนนี้ก็สามารถกำหนดสรีระของตัวเองได้นะครับก็สำหรับเกม Blade and Soul เหตุผลที่ควรเล่นใครที่ไม่เคยเล่นก็สามารถลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกมากเลยนี่ก็ระบบค่อนข้างเยอะผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไปได้นะผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์จินซอยอนครับถ้าเจอก็สามารถทักทายกันได้นะ <laughs> dungeon เกมนี้นี่มันลงเจอกันได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ พี วี พี ด้วยก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับเกม Blade and Soul นะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye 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 <laughs> เนี่ยผมก็บินนี่ก็เป็นตัวละครของผมเองครับหูแมว <laughs> โอเคก็เจอกันครับผม bye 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 <laughs> bye bye ครับ bye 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 จ้ะฮู้ฮู้